ค่ะ
ทีนี้ครับอาจารย์พูดถึงเรื่องสงคราม พอจะบอกได้ไหมครับว่าอยู่ดีๆเนี่ยที่ไทยต้องไปเวทีสากล แล้วไปลงนามว่าด้วยเรื่องการที่จะระงับ หรือ สร้างสันติภาพให้เกิดขึ้น
สันติภาพ
อันเนื่องมาจากว่ารัฐบาลก่อนหน้า หรือจังหวะของการนำพาเนี่ยก่อให้เกิดสงคราม
อืม
และทางคุณอนุทินชาญวีรกูลกับรัฐบาลชุดนี้เนี่ย ต้องมาทำให้เกิดสันติภาพ
คืออย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่าต้องเห็นใจรัฐบาลชุดที่แล้วเหมือนกันนะครับหลังจากคุณแพทองธารนะครับได้ทำคลิปหลุดออกมาในการสื่อสารนะครับระหว่างสมเด็จฮุนเซนแล้วทำให้ประชาชนนะครับไม่พอใจนะครับเป็นอย่างมากจะนำมาสู่นะครับ ความ นำมาสู่ปัญหาของรัฐบาลชุดที่แล้วอย่างที่เราเห็นจนคุณแพทองธารหลุดออกไปนะครับจากตำแหน่งแห่งที่ในทางการเมืองสองเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับที่ทุกคนมีความกังวลใจระหว่างนะครับทาง
ค่ะ
ผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยกับสมเด็จฮุนเซนที่มันมีปัญหาซับซ้อนและถูกมองว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวไอ้สภาวะเคลือบแคลงสภาวะความไม่มั่นใจและทำให้คนไทยเนี่ยนะครับรู้สึกปลุกกระแสชาตินิยมมันเป็นความท้าทายของรัฐบาลชุดนี้ รัฐบาลชุดนี้จะทำแบบเดิมไม่ได้ในเมื่อรัฐบาลเนี่ยนะครับมีจุดแข็งก็คือไม่ได้ถูกมองว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อน แต่รัฐบาลเองก็ต้องประเมินอยู่2มิติหนึ่งกระแสชาตินิยมภายในที่นะครับกังวลใจว่ารัฐบาลไทยจะเสียเปรียบให้กับทางกัมพูชาที่มีชั้นเชิงในทางการเมืองระหว่างประเทศนะครับที่ดูเหมือนว่าจะเก่งกว่ารัฐบาลไทยที่ผ่านมาแต่เมื่อรัฐบาลชุดนี้เข้ามาเนี่ยจุดแข็งของเขาก็คือความนะครับไม่สิ่งที่ถูกมองว่าไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยเขาต้องใช้จุดแข็งนี้เป็นตัวตั้งและสองเขาต้องทำเรื่องนี้นะครับให้ตรงไปตรงมามากที่สุดทำอะไรนะครับสนธิสัญญาอะไรข้อตกลงอะไรก็จะต้องนะครับทำอย่างตรงไปตรงมาเปิดเผยข้อมูลข่าวสารทั้งหมดให้กับประชาชนและใช้นะครับพิธีการทางการทูตการดำเนินการเจรจาข้อตกลงแบบนี้ในการสร้างนะครับจุดเริ่มต้นของการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนระหว่างไทยกับกัมพูชาครับ
อืม อย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์ในสิ่งที่อาจารย์อธิบายมาเนี่ยค่ะ ในประเด็นคำถามนี้ถ้าเราจะบอกกันตรงๆ
ครับ
หรือพูดตรงๆเลยบอกว่า ยุครัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเป็นการสร้างสงคราม ส่วนยุครัฐบาลของท่านอนุทินเนี่ยเป็นการหยุดสงคราม
ความรู้สึกคนนะครับ
ค่ะ
ความรู้สึกคนที่มีต่อรัฐบาลชุดที่แล้วเขารู้สึกว่ามันไม่มีความชัดเจนไม่มีความแน่นอนมีความเคลือบแคลงสงสัยหลายๆอย่างในการแก้ปัญหาอย่างเช่นถ้าเราดูได้จากการสื่อสารของคุณแพทองธารที่มีลักษณะแบ่งแยกเขาเราอย่างชัดเจนและหลายๆอย่างก็มีการสื่อสารที่ดูเหมือนว่านะครับจะก่อปัญหาภายในไอ้ความรู้สึกแบบนั้นแหละครับที่มัน กัดกร่อนมันลดทอนความเชื่อมั่นที่มีต่อรัฐบาล พอรัฐบาลจะทำอะไรไปมันก็ทำได้ยากนะครับมันจะมีข้อจำกัดติดขัดนู่นนี่นั่นและท่าทีของกองทัพที่ไม่ค่อยเห็นนะครับพ้องกับรัฐบาลบวกกับกระแสชาติมันก็เลยทำให้เกิดความตึงเครียด เอาความตึงเครียดดีกว่า
อืม
ครับ
ค่ะ
การแก้ปัญหาของรัฐบาลที่แล้วมันสร้างความตึงเครียดมากระหว่างตัวรัฐบาลกับรัฐบาลระหว่างกองทัพนะครับกับกองทัพและที่สำคัญระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศเพราะสถานการณ์แบบนั้นมันก็เลยต้องทำให้คุณอนุทินจะต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่าเจตจำนงแห่งสันติภาพสร้างความจริงใจทางการเมือง